สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่เข้ามาแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปนำเนาะจ้า เมื่อนี้แอดกะมาแบ่งปันแนวทางอีกเช่นเคยเนาะเป็นแนวทางหุ้นสามรัฐของวันที่ สิบหกนะจ๊ะ สิบหก เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งแนวทางที่ให้ไปวันที่สิบห้าเนาะจ้ะว่าเขาตัวใดหลุดตัวใดเนาะเราก็มาเบิ่งผลกันเลยจ้าผลอังกฤษเนาะจ้ะผลอังกฤษ ผลที่ออกหนึ่งแปดหกกับเก้าห้าเนาะจ้ะหนึ่งแปดหก หนึ่งแปดหกนี่หลุดเนาะตัวจอวิ่งรูดเฮาบ่มาส่วนเก้าห้า เก้าห้าเข้าเด่นเก้าเด่นห้าวิ่งรูดมาตัวเจาะตรงๆเนาะจากเก้าห้าเนาะ ส่วนเยอรมันเยอรมันผลที่ออกแปดหกสี่ แปดหกสี่กับรุดเนาะจ้ะส่วนห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเข้าเด่นห้าวิ่งรูดเนาะมาตัวเจาะตัวเน้นตรงๆห้าเจ็ดนะจ๊ะ ส่วนรัสเซียรัสเซียแปดสาม กะแปดสามแปดเนาะแปดสามแปดหลุดนะจ๊ะ เก้าสอง เก้าสองกะหลุดนะจ๊ะสรุปนะจ๊ะหุ้นสามรัฐเนาะเข้าอังกฤษเด่นเก้าห้าวิ่งรูดมาตัวเจาะเก้าห้าตรงๆนะจ๊ะส่วนเยอรมันเยอรมันเข้าเด่นห้าวิ่งรูดมาห้าเจาะห้าเจ็ด ห้าเจ็ดตัวเน้นเนาะตัวเน้นตัวเจาะนะจ๊ะมาลุ้นต่อตามต่อนะจ๊ะแนวทางมีเขามีหลุดนะจ๊ะพี่น้องจ้ามือนี้มามือหน้าอาจจะบ่มากก็ได้เนาะแอดก็บ่สามารถรู้ได้นะจ๊ะว่าแนวทางจะเข้าจะหลุดตัวใดเนาะ อังกฤษมื้อนี้เนาะของวันที่สิบหกนะจ๊ะก่อนที่จะรับชมแนวทางกับคำเตือนนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ๊ะอังกฤษอังกฤษให้เด่นที่ สี่หกวิ่งรูดตัวเจาะก็จะมีสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่ห้าห้าสี่ สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หกศูนย์ศูนย์หก หกห้าห้าหก หกหก หกแปดแปดหกส่วนเยอรมันเยอรมันให้เด่นที่สองหนึ่งวิ่งรูด ตัวเจาะก็จะมีสองศูนย์ศูนย์สอง สองหนึ่งหนึ่งสอง สองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งส่วนรัสเซียรัสเซียให้เด่นที่หนึ่งสองวิ่งรูด ตัวจอก็จะมีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สองสี่สี่สอง สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสองเนาะ เดี๋ยวแอดจะเน้นให้เนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวถ้ามักถ้าชอบก็ตามแอดได้เนาะสำหรับตัวเน้นเนาะจ้ะ ส่วนรัสเซียเนาะรัสเซียก็เน้นให้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสอง ส่วนเยอรมันสองศูนย์ศูนย์สอง สอง ถ้ามักถ้าชอบแนวทางหุ้นสามรัฐก็จดไว้แคปไว้เนาะจากของวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดเนาะ ก็แคปไว้จดไว้เพื่อไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบเนาะจ้ะที่แอดจับคู่ให้เน้นให้ก็ถ้ามีตัวมักตัวชอบในใจก็นำตัวเด่นที่แอดให้ไปไปจับใส่ได้เนาะ พี่ขอพิจารณาเอาเนาะจ้ะสองตัวอย่าลืมไปกลับเนาะจ้ะถ้านำไปเป็นแนวทางแล้วเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะ เห็นชัดป่ะเนาะจะเป็นมัวๆเนาะ จดไว้แคปไว้จ้า สำหรับพี่น้องท่านใดที่มารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภกันเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำๆเรื่อยๆนะจ้าไว้พบกันคลิปหน้าแนวทางหน้านะจ้า สวัสดีค่ะ